CMSK Center of Money Skills and Knowledge.
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีสภาพประจบครับ ผมเป็น Learning Advisor Manager ให้ทาง CMSK ปัจจุบันผมดูแลทีม Learning Advisor ให้ทาง CMSK อยู่ครับ ผมเริ่มจากการเป็นพนักงานธนาคารตัวเล็กๆนะครับด้วยตำแหน่ง Teller ก่อน แล้วก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเป็น Relationship Manager ก็คือดูแลความสัมพันธ์ลูกค้า แล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับลูกค้า ได้พัฒนาตัวเองเนี่ยจนมาเป็น Investment Consult คือผู้แนะนำการลงทุน แล้วก็จบตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยด้วยการเป็นผู้อำนวยการทีมพัฒนาความสัมพันธ์ลูกค้ารายใหญ่ และผมจะนำประสบการณ์ทั้งหมดมาร่วมงานกับ CMSK ในตำแหน่ง Learning Advisor Manager ครับ ปัจจุบันผมดูแลทีม Learning Advisor เราจะคอยให้คำปรึกษากับลูกค้านะครับ แล้วก็คอยแนะนำหลักสูตร ซี เอฟ พี แล้วก็หลักสูตรต่างๆเนี่ยที่เหมาะสมกับลูกค้าทุกท่านครับ Learning Advisor ไม่ใช่แค่แอดมินที่คอยตอบคำถาม เรายังให้คำปรึกษาให้ข้อมูลอย่างครอบคลุม แล้วก็มั่นใจได้ว่า Learning Advisor ของเราเนี่ยจะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับลูกค้าทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ ปิงภารุจา เอกธนโภคินค่ะ Learning Advisor ของ CMSK ค่ะ ปิงเคยมีประสบการณ์ทำงานในสายงาน Support ทางด้านการศึกษามาก่อนค่ะ ก็เลยทำให้มีความเข้าใจในความต้องการของผู้เรียน แล้วก็สามารถให้คำปรึกษา แล้วก็ให้คำแนะนำกับผู้ที่มาเรียนกับ CMSK ได้อย่างเข้าอกเข้าใจค่ะ ปิงทำงานอยู่ในทีมของ Learning Advisor ค่ะ ซึ่งดูแลในเรื่องของการจัดอบรมให้กับลูกค้าในระดับองค์กรที่ต้องการจัดอบรมให้กับพนักงานขององค์กรค่ะ แล้วก็ให้คำปรึกษากับผู้สนใจที่อบรมหลักสูตรกับ CMSK เหมือน Learning Advisor ท่านอื่นในทีมค่ะ สำหรับท่านที่สนใจในสายงานที่ปรึกษาทางการเงินหรือนักวางแผนการเงินมืออาชีพนะคะ หรือแม้แต่ท่านที่อยู่ในสายงานนี้อยู่แล้วนะคะ หรือท่านที่อาจจะเป็นบุคคลทั่วไปที่สนใจที่จะวางแผนการเงินให้กับตัวเอง แล้วก็คนที่คุณรักนะคะ CMSK คือสถาบันที่สามารถถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์จากทีมคณาจารย์รุ่นใหม่นะคะ จากประสบการณ์ทำงานตรงให้กับทุกท่านสามารถนำไปใช้ต่อยอดและใช้ในการทำงานจริงได้อย่างแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะบีมทิติพร ทิติจรัสโรจน์นะคะ เป็นตำแหน่ง Learning Advisor ค่ะของบริษัท CMSK ค่ะ ค่ะก่อนหน้านี้นะคะบิมทำงานในส่วนของ Customer Service นะคะ ซึ่งจะคอยดูแลบริการลูกค้าหลังการขายซะส่วนใหญ่ สามารถแก้ไขปัญหาให้กับคุณลูกค้า และก็เข้าใจความรู้สึกของคุณลูกค้าได้เป็นอย่างดีค่ะ บิมอยู่ในส่วนของทีมงาน Learning Advisor นะคะ ที่จะคอยให้คำปรึกษาแนะนำหลักสูตรที่เหมาะสมต่อสายงานของลูกค้าที่สนใจนะคะ แนะนำการอบรมการสอบนะคะให้กับผู้เข้าอบรมพร้อมให้คำแนะนำเพื่อให้ผู้เข้าอบรมนั้นไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถาม Learning Advisor ได้ตลอดเวลาเลยพร้อมให้คำแนะนำและบริการกับลูกค้าทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ ทิพย์ศศิธร หงส์กันทะ Learning Advisor ของ CMSK ค่ะ ทิปจบการศึกษาจากคณะบริหารธุรกิจสาขาการวางแผนการเงินและการลงทุน ซึ่งสาขานี้ก็เป็นการเรียนเกี่ยวกับ ซี เอฟ พี อยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาทำงานในส่วนนี้โดยตรงเลยค่ะ ค่ะทิปอยู่ในส่วนของทีม Learning Advisor ที่จะคอยให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำหลักสูตรที่เหมาะสม แล้วก็ให้บริการ support ข้อมูลต่างๆ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้รับคำแนะนำค่ะ ค่ะสำหรับทุกท่านนะคะที่มีความสนใจในด้านสายอาชีพไม่ว่าจะเป็น ไอ ซี ไอ พี เอ เอฟ พี ที หรือว่าจะเป็น ซี เอฟ พี แต่ว่ามีความกังวลใจแล้วก็ไม่เข้าใจในส่วนไหนค่ะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาทิปแล้วก็ทีม Learning Advisor ได้เลยนะคะ ทีม Learning Advisor ของเรายินดีให้บริการค่ะ
Center of Money Skill and Knowledge.
Center of Money Skill and Knowledge.